คุณผู้ชมครับ วันนี้เราได้หลอก alio ให้มาเล่นเกมผีที่น่ากลัวที่สุดในตำนาน เอาเป็นว่าอย่าเพิ่งบอก alio นะครับ ไปดูอาการกันครับว่า alio จะเป็นยังไงกันบ้างครับ
สวัสดี ทีมงานคะเดี๋ยว ทำไม บรรยากาศมันไม่น่าไว้วางใจอย่างเงี้ยครับทีมงาน เปิดคลิปเลยแล้วกันนะคะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านเดี๋ยวปุ่มลดเสียงอยู่ตรงไหนอะคะก็อยู่กับเกม The House นะคะเกมนี้นะคะก็เป็นเกมแฟลชเกมแนวผีเหมือนกันนะคะแต่จะเป็นยังไงกันบ้างเดี๋ยวไปเล่นให้ดูกันเลยนะคะ เอ๊ะพูดอะไรไม่ออกเลยเนี่ยคือเสียงมันดังมากเลยล่ะค่ะโอ้โหอะไรก็ไม่รู้เนี่ยแล้วเล่นยังไงคะเนี่ย ให้คลิกตามฉากคลิกตามฉากนะคะ อันไหนที่แบบว่ามันคลิกได้ก็เป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ มีผู้ชายมีน่าจะลูกนะคะเนี่ยมีลูกสองคนนะคะแล้วก็มีผู้หญิงใส่เดรสดำนะคะ ลงอย่างนี้ค่ะ แล้วเรายังไงต่อคะ ก็ มันเป็นเกมไขปริศนาหรือเปล่าคะ ลูกบอลตกลงมาค่ะ ลูกบอลคลิกได้ค่ะ มีเสียงเด็กด้วยอ่ะ ไม่มีแล้วค่ะ ก็คงงั้นๆมั้งคะคงไม่มีอะไรหรอกค่ะ ก็คงไม่ใช่เกมน่ากลัวหรอกนะ นึกว่าจะมีอะไรซะอีก ทีมงาน อย่าแกล้งเขาสิคะ เอ้าทำไมเสียงมันมาอยู่ตรงนี้ล่ะ อี ทำไมอ่ะทำไมมันคืออะไรอ่ะ เอามีเสียงเด็กอีกค่ะ เฮ้ยทำไมภาพมันสมจริงอย่างเงี้ยคุณพี่ทีมงาน พี่ซินโอ้ยพี่ซินอย่าเข้ามาแบบนี้หนูตกใจสิคะ โอเคค่ะ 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 เดี๋ยวจะเล่นต่อนะคะ ไปห้องต่อไปกันเลยค่ะ ห้องน้ำค่ะ โอ้โห โอ้โห ฟ้าจะแรงไปไหนคะ โอ้บรรยากาศ ภาพสลัวสลัวน่ากลัวมากเลยค่ะ สุขสันต์วันเกิดค่ะแม่ ใครมาติดโน้ตในห้องน้ำคะ เรารู้ว่าแม่นะเรารู้ว่าแม่ทนทุกข์กับการที่ป่วย แต่ไม่ต้องห่วงนะ เดี๋ยวแม่ก็หายป่วย โอ้โห อะไรคะเนี่ย ยาพิษนะคะ poison โอ้โห มาพร้อมฉลากเลยล่ะค่ะ ไม่มาเขียนบอกเลยล่ะค่ะว่ารับประทาน3เวลาหลังอาหารนะคะ เราไงต่อเนี่ย มีชักโครกด้วยนะคะ ทีมงานหลอกอะไรหรือเปล่าเนี่ย ไม่เห็นมันไหนว่าฮะเดี๋ยวใครมาเปลี่ยนโน้ตคะ ฉันเองก็รักเธอเหมือนกันนะลูกๆของฉัน แต่ ฉันน่ะจะไม่ไปไหนหรอกนะ แม่ขอสัญญา แม่ขอสัญญา ใครมาเปลี่ยนโน้ตคะ มันไม่ได้นะคะ ไม่มีคนอยู่ค่ะ ที่นี่ไม่มีคนอยู่ค่ะ ไม่ต้องมาส่งค่ะ เดี๋ยวทำไมนะมันมาเต็มตรงนี้ล่ะ เดี๋ยว ยาพิษกดไม่ได้แล้ว น้ำไหลอีกแล้ว น้ำลดอีกแล้วค่ะ จะมาแล้วค่ะ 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 ไม่มีอะไร พลิกอีกด้านหรือยังพลิกด้านหรือยัง มันมีอะไรหรือเปล่า ไป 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 มีสองคน ไม่เอาแล้ว ไม่เอาแล้ว พอแล้ว โอ้ไม่ไหวแล้ว โอเคค่ะ เอาให้จบค่ะ เอลิโอจะหลับตาเล่นค่ะ เอลิโอจะจำตำแหน่งเอาไว้นะคะ ว่าเรา ไว้ตรงไหนบ้างนะคะ มาเลยค่ะ ตอนนี้เอลิโอหลับตาแล้วค่ะ ไม่ได้เห็นอะไรทั้งนั้นค่ะ ได้ยินแต่เสียงค่ะ ดูสิคะเนี่ยทีมงานรักกันมากเลยค่ะไม่มีใครมาอยู่ด้วยเลยล่ะค่ะ <laughs> ไม่มีใครมาอยู่เป็นเพื่อนหนูเลยล่ะค่ะ เอาละค่ะ โอ้ยต้องลืมตาอีกเหรอคะเนี่ยงั้นหลับตาข้างเดียวเล่นก็ได้ค่ะโอ้โหฝนตก วันศุกร์ที่5เหรอ อะไรคะเนี่ย ไปตรวจรักษาโรคมะเร็งอะค่ะ หมอนัดนะคะ โอ้ยตุ๊กตาน่ารักนะเนี่ยแต่เสียดายมันมอมแมมไปหน่อยนะแล้วกดตรงไหนได้อีกอะคะ ได้ยินเสียงอะไรไหมคะ เฮ้ยไป มันตามมาจากห้องน้ำได้ยังไงคะเนี่ย บัตรนักเรียนนะคะนักเรียนชื่อ มาเรีย เอส จูเลียนะคะวันที่ทำบัตรแล้วก็วันที่ บัตรหมดอายุนะคะ เสียงมันจะบิ้วเราไปไหนคะเนี่ย มันเป็นเสียงออดโรงเรียนนะคะ เอ้าบัตรตกเฮ้ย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  อันนี้ไม่เท่าไหร่ค่ะ อันนี้ไม่เท่าไหร่ค่ะโอ้ยเราออกนะคะเนี่ยเมื่อกี้ไอ้สองอันเมื่อกี้นะคะแบบไม่เอาเลยละค่ะอันนี้เริ่มมีภูมิต้านทานแล้วค่ะเห็นไหมคะเห็นไหมคะ พูดไปงั้นละค่ะ ใกล้จบแล้วใกล้จบแล้วใกล้จบแล้ว คราวนี้เป็น ห้อง living room นี่ห้องนั่งเล่นเหรอคะ มีวิทยุนะแล้วก็ เอาลงไม่ได้เหรอ อันนี้น่าจะเป็นคุณพ่อของบ้านหลังนี้หรือเปล่าเนี่ย โอ้ยนิดเดียวค่ะนิดเดียวค่ะโอ้ยแค่ตาขยับค่ะไม่มีอะไรหรอกค่ะ มีอะไรอยู่หลังรูปภาพด้วยค่ะ ผมเสียใจแต่ว่าก็ต้องขอลาก่อนนะ ผมเนี่ย ดีใจมากๆเลยล่ะที่ได้มาพบกับคุณแล้วก็พวกเราก็จะรักกันตลอดไป เอ๊ะเดี๋ยวมีปืนด้วยค่ะดีแล้วค่ะมีอาวุธป้องกันตัวแล้วค่ะตอนนี้ เอ้าเดี๋ยวก่อนนะคะเฮ้ย อย่าเล่นอย่างนี้สิคะเฮ้ย ตกใจหมดค่ะ ก็คงจะสื่อละค่ะว่าคนนี้ตายแล้วนะคะ อ๋อเขาตายจากการยิงตัวเองค่ะ เอ๊ะเขาหมดมุกแล้วหรือเปล่าคะเนี่ยทำไมมันน่ากลัวน้อยลงล่ะคะเนี่ยถ้าแบบนี้ก็แย่สิคะ สู้ไอ้สองอันแรกไม่ได้อะค่ะอันสองอันแรกน่ากลัวกว่านี้นะคะ อันสุดท้ายแล้วค่ะอันสุดท้ายแล้วค่ะ เปิดไฟได้ด้วย ขออภัยจากพระเจ้า ฉันไม่ไหวแล้วก็สิ่งเหล่านี้ฉันและครอบครัวของฉันฉันเลยฆ่าพวกเขาทุกคนแล้วก็นี่แหละเป็นสิ่งเดียวที่จะทำให้พวกเขาอยู่กับฉันตลอดไป เออ มันเป็นหมึกพิมพ์แบบเครื่องพิมพ์ตอกแตกตอกแตกไหมคะเขาเรียกว่าอะไรอะ พิมพ์ดีดพิมพ์ดีดใช่ไหมคะคือไอพิมพ์ตอกแตกตอกแตกนั่นนะคะมันจะได้ลายมือแบบเนี้ยแต่มีเวลามาพิมพ์แบบนี้เลยเหรอคะเนี่ย โอ้ยน่ากลัวน้อยลงไปแล้วนะคะเนี่ยเสียดายเหมือนกันนะ เอาเปิดปิดไฟเปิดปิดไฟ อย่าเป็นนกตัวเดิมนะยังไม่มีใครวิ่งมาเปลี่ยนนะคะ โอ้ยเงาค่ะแค่เงาค่ะไอ้ก่อนหน้านี้หนักกว่านี้อีกค่ะ เอา เดี๋ยวไฟอย่าเพิ่งดับค่ะไฟอย่าเพิ่งดับค่ะ เฮ้ยแบบนี้ไม่เอาสิคะ เอา มาแล้วมาแล้วเอ้ยไม่มีอะไรหรอกไม่เห็นน่ากลัวเลยโถเอ้ยเอาไปแล้วเหรอคะ เฮ้ยก่อน เต็มหน้า เต็มหน้า ไม่เอาดิอย่างเงี้ย ที่ผ่านมามึงหลอกอะหลอกอะ ใจร้าย เอาเกมจบแล้ว เกมจบแล้ว เกมจบแล้ว นี่ไม่ใช่เรื่องจริงนะคะ รูปภาพทั้งหมดแล้วก็ข้อความทุกอย่างในเรื่องราวเหล่านี้ เป็นเพียงเรื่องแต่งขึ้นค่ะ โอเคค่ะ อะไรคะเนี่ย เราสามารถย้อนกลับไปเล่นในฉากเก่าๆได้ด้วยเหรอคะ จบแล้ว จบแล้วค่ะ ทีมงานเอาหนูมาแกล้งเหรอคะ มาแกล้งน้องได้ยังไงคะเนี่ย ก็บอกเราตั้งแต่คลิปที่แล้วไม่ใช่เหรอคะว่าไม่เอา Slender Man หรือคลิปอะไรอย่างเงี้ย อันนี้เกมระดับตำนานเลยเหรอคะ เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะคะ พี่เอกคะล็อกเกอร์เขาก็เล่นเกมนี้ด้วยเหรอคะ จริงเหรอคะทำไมหนูไม่เห็นรู้ล่ะคะ หนูก็ดูคลิปพี่เขาทุกวัน โอ๊ย มันเก่าขนาดนั้นเลยเหรอคะ เอาละค่ะคุณผู้ชมทุกท่านคะ ก็สำหรับคลิปนี้เป็นยังไงบ้างคะ รู้สึกเป็นยังไงกันบ้างคะ ไม่เอาแล้วนะคะ เอลิโอไม่เอาแล้วนะคะ เดี๋ยวก่อนนะคะ เพิ่งนึกออกค่ะ วันพรุ่งนี้มัน 31 ตุลาคมใช่ไหมคะ นี่เอลิโอจะได้เจอกับอะไรอีกหรือเปล่าคะเนี่ย คุณผู้ชมคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเอลิโอ ไม่ต้องให้กำลังใจใครทั้งนั้นค่ะ ให้กำลังใจเอลิโอนี่แหละค่ะ เอลิโอ มาเจอกันใน episode ต่อไปค่ะ ว่าทีมงานจะแกล้งอะไรเอลิโออีกนะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะคะ กดแชร์ให้เอลิโอด้วยค่ะ <laughs>